กินเหล้ามาอีกแล้วเหรอพี่
สังสรรค์กับน้องๆในบริษัทมันนิดหน่อยอะ
พี่ไม่คิดจะซื้ออะไรให้ฉันบ้างเลยเหรอ
ไม่คิดอะ
ไอ้นั้นมันเอาเงินเดือนไปใช้อะไรหมดเนี่ย
ก็กินเหล้าไง
เป็นแบบนี้เธอยังทนอยู่อีกเหรอ เป็นฉันนะฉันเลิกไปนานแล้ว
ไปเลยนะเว้ย
ไง วันนี้ได้กี่เจ้า
สอง
ฉันก็สอง แบบนี้ต้องฉลองหน่อยละ เดี๋ยวฉันจะแวะตลาดซื้อน้ำพริกปลาทูกลับไปกินที่บ้านดีกว่า
อืมเพิ่มไข่ต้มกับผักสดเข้าไป แค่นี้ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้วเนาะ
<laughs> นี่ครับคนสวย
โหยหมั่นไส้ แล้วนี่เอาดอกอะไรมาให้เดียเขาเนี่ย
ดอกหญ้าน่ะเห็นอยู่ข้างทางแล้วมันสวยดี สวยเหมาะกับเดียเขาเลย
โอ้ยนี่พวกแกแต่งงานอยู่กินกันมากี่ปีแล้ว ยังจะจีบกันอีก
การคบเป็นแบบนี้ตลอดแหละ ตั้งแต่วันแรกที่คบกันไม่เคยเปลี่ยนเลย
น่าอิจฉา
มาเดีย ขึ้นรถเดี๋ยวไปแวะตลาดซื้อของกินกันหน่อยดีกว่า
ฟ้างั้นกินข้าวกันวันหลังนะ ฉันกลับก่อนนะ
อืม ขับรถดีๆล่ะ บ๊ายบาย
อืม เลย
โอ้ย เมียกูไปไหนวะ เมียจ๋า เมีย โอ้ย โอ้ย
กินเหล้ามาอีกแล้วเหรอพี่
ก็ สังสรรค์กับน้องๆในบริษัทมันนิดหน่อยอะ
สังสรรค์อะไรทุกวันเนี่ย พี่รู้ตัวไหมว่าทุกวันนี้พี่หมดกับค่าเหล้าไปเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้ย ฉันใช้เงินของฉันไม่ได้ใช้เงินของแกสักหน่อย อู้
แล้วพี่ไม่คิดจะให้ฉันใช้บ้างเลยเหรอ
มันเรื่องอะไร แกเองก็ทำงานเหมือนกันแกมีเงินก็ใช้เงินของแกไปดิ
แต่ว่าฉันเป็นเมียพี่นะ พี่ไม่คิดจะซื้ออะไรให้ฉันบ้างเลยเหรอ
<laughs> ไม่คิดอะ
ไม่ต้องใช้เงินซื้อก็ได้ เหมือนกันเขาอะ กันเขามีอะไรก็ติดไม้ติดมือมาฝากเดียตลอด อย่างวันนี้ เขาก็เอาดอกหญ้าสวยๆมาฝากเดีย
<laughs> ดอกหญ้าก็แค่ดอกหญ้าแค่นั้นอะ
แต่นั่นหมายถึงน้ำใจ ใจของเขาที่คิดถึงเมียตลอดไง
พูดอะไรไร้สาระน้ำเน่าอ่ะ ฉันหิวแล้วไปไปหาอะไรฉันกินแล้ว ฉันไปนอนรอในห้องนะเสร็จแล้วตามด้วย โอ้ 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 เออ อะไรอีกเนี่ยฮะ
วันนี้เงินเดือนออก เอาเงินมาให้ฉัน
โอ้ มันเงินของฉันไม่ใช่เงินของแกสักหน่อย
นี่พี่ไม่คิดจะช่วยฉันจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟเลยหรือไง เอาค่ากับข้าวมาให้ด้วยนะ
โอ้ย แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยวะ เกิดเป็นดาวไถหรือไง อ่ะ เอาไป เออเดี๋ยว ฉันหิวไก่กับเหล้า ออกไปซื้อมาให้ฉันกินหน่อย เอา กลัวเหรอวะ มันจะมองหน้าอยู่อีกเดี๋ยวกูปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้แค่นี้ทำเป็นมองหน้ากู
ซื้ออะไรมาอีกล่ะ
ไม่ได้ซื้อมีคนเขาให้มา ก็วันนี้พี่วิ่งงานแล้วเจอเจ้าของร้านใจดีเขาแบ่งขนมมาให้ลองชิม
อืมแล้วพี่ได้ชิมยังอร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยก็กะว่าจะเอามาให้เดียแล้วก็มากินด้วยกันนี่แหละ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เธอสองคนรักกันดีจังเลยนะ
ฟ้า เป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันอิจฉาเธอจริงๆเลยนะเดีย ที่มีสามีที่ดีแบบกัน ทุกลมหายใจเข้าออกก็คิดถึงแต่เมีย เวลาขี่รถผ่านแล้วเจอดอกไม้สวยๆ ก็เอามาให้เมีย เวลาไปวิ่งงานก็เอาขนมมาให้เมีย นัทไม่เคยให้อะไรฉันเลยอ่ะ
แล้ว นัทไม่ได้ช่วยออกค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหม
ก็จ่ายนะ แต่จ่ายในส่วนของเขา จ่ายค่ามือถือของเขา จ่ายค่าเสื้อผ้าของเขา
แล้วค่าห้องล่ะ
ก็ออกนะ แต่ ออกแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
ไอ้นัทมันเอาเงินเดือนไปใช้อะไรหมดเนี่ย
ก็กินเหล้าไง กินทุกวัน เมาทุกวัน สังสรรค์ทุกวัน
งานบ้านล่ะช่วยทำบ้างไหม
ไม่อะ ฉันทำคนเดียว
เฮ้ยนัดทำแบบนี้ไม่ถูกนะคนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิอย่างพี่กันเนี่ยเขาก็กลับมาช่วยฉันทำงานนะ ฉันทำกับข้าวเขาล้างจานฉันซักผ้าเขารีดผ้าฉันทำความสะอาดบ้านเขาก็ช่วยขัดห้องน้ำ
พอทุกวันนี้ผู้หญิงก็ทำงานหาเงินเหมือนกัน ทำงานเยอะกว่าผู้ชายอีก ทำงานนอกบ้านเสร็จก็ต้องกลับมาทำงานบ้านทำกับข้าวให้ผัวกิน ผัวที่ดีก็ต้องแบ่งเบาภาระเมีย เพราะถ้าไม่มีเมีย ผู้ชายเองก็ทำทุกอย่างไม่ไหวหรอก
เป็นแบบนี้เธอยังทนอยู่อีกเหรอ เป็นฉันนะฉันเลิกไปนานแล้ว
เดีย ไปยุฟ้าแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
เดียไม่ได้ยุนะ ก็แค่พูดความจริง นี่ฟ้า ฉันถามเธอจริงๆเถอะนะ ทุกวันนี้เธอต้องพึ่งพาอะไรนัดเหรอ หรือว่า ยืนได้ด้วยตัวเอง กลับไปคิดให้ดีๆเถอะนะ
โอ้ย ไอ้ฟ้าเมื่อไหร่จะมาวะ โอ้ อ่า เอา ไหนไก่กับเหล้าอ่ะ
อยากกินก็ใช้เงินตัวเองซื้อสิ ฉันไม่ได้มีเงินเดือนแบบพี่นะถ้าฉันออกให้ตลอดแล้วฉันจะเอาอะไรกิน
มึงกล้าเถียงกูเหรอ มึงเป็นเมียมึงทำหน้าที่เมียดิเดี๋ยวกูตบสั่งสอนแม่งเลย
แล้วพี่ได้ทำหน้าที่ผัวบ้างไหม ทุกวันนี้พี่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระฉันบ้างไหม ไม่มีเลย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทำไมมึงทนอยู่ได้อะ
ก็เพราะว่าฉันโง่ไง ฉันโง่ที่คิดว่าพี่รักฉัน แต่วันนี้ฉันมีคนให้เปรียบเทียบแล้ว อย่างกันเขาไง ทุกลมหายใจเข้าออกเขาก็คิดถึงแต่เมีย แต่พี่อ่ะ คิดถึงแต่ตัวเอง พี่อ่ะมันเห็นแก่ตัว ฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงเราอ่ะ มันไม่ได้รังเกียจความจน ไม่ได้รังเกียจความลำบาก แต่เรารังเกียจความเห็นแก่ตัว ความไม่ใส่ใจของผู้ชาย เราเลิกกันเถอะ ต่างคนต่างไป พอไม่มีพี่ฉันก็อยู่ได้ อยู่สบายกว่าเดิมด้วยซ้ำ
มึงกล้าไปอ่ะ
กล้า เพราะฉันไม่อยากทุกข์อีกแล้ว
เออมึงจะไปมึงก็ไปเลยอีฟ้า มึงไปอ่ะมึงไม่มีกูมึงอยู่สบายเนี่ยนะมึงไปเลยนะเว้ย โอ้ย อวดดี ฟ้า อยู่ที่ไหนอะฟ้า ใครจะไปคิดว่าคุณจะไปจริงๆอะ
อ่ะ
อืมให้ทุกครั้งเลยนะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
เดีย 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 เดียรู้ไหมว่าฟ้าอยู่ที่ไหนอะ
ถามทำไม
ฉันอยากคืนดีกับฟ้า อยากให้ฟ้ากลับมา
ทำไม ไม่มีคนทำความสะอาดห้องไม่มีคนซักผ้าไม่มีคนวิ่งซื้อเหล้าแล้วก็ไม่มีคนทำกับแกล้มให้ใช่ไหม
นี่ ฉันพูดดีๆด้วยนะเว้ย
หยุดตะคอกใส่เมียฉันนายนัท คิดดูให้ดี แกมีเงินซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้ตัวเองกินได้ทุกวัน แต่ไม่เคยคิดจะซื้อดอกไม้ให้เมียเลยสักดอก ไม่แม้กระทั่งคิดจะเก็บดอกไม้ข้างทางมาให้เมีย ผู้ชายอย่างแก คิดว่าตัวเองมีค่าอะไรให้ฟ้ามันกลับมาฮะ คนอย่างแกอยู่คนเดียวไปซะเหอะ ไปเถอะเดีย
นี่ ฉันเลวขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ฉันต้องสูญเสียคนที่ฉันรักไป เพราะตัวฉันเองเหรอวะ
ความรักบางทีไม่จำเป็นต้องหวือหวาหรือแสดงออกด้วยคำพูดใหญ่โต เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความใส่ใจและการดูแลซึ่งกันและกันในทุกๆวัน ค่าไฟเลยหรือไง เอาค่ากับข้าวมาให้ด้วยนะ
อะไรวะขอโทษ เอา เอา
โหยพวกแกอยู่กันกันมีกี่ปีแล้วเนี่ย
กันมีกี่ปี
พูด
เออเดี๋ยว ฉันหิวไก่ ไปซื้อไก่มาให้ฉันกินด้วย อะไรวะ
ตัวตื้อใช่ไหม